นี่คือในตลาดทุ่งเกวียนนะคะ ปกติแล้วจะคนจะเยอะเยอะมากนะในช่วงวันหยุด เสาร์อาทิตย์ โดยเฉพาะวันหยุด แต่ตอนนี้ไม่มี <laughs> คนเข้ามาเลยนะ มีแต่แม่ค้า นะคะ เงียบหมดเลยค่ะตอนนี้ บรรยากาศ เงียบลูกค้าหายนะดูดิ ลูกค้าหาย นะ ให้ดูบรรยากาศนะดูบรรยากาศ <laughs> ในตลาด เงียบไปหมดเลยค่ะ หายไปตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วคะเนี่ย
เป็น ตั้งแต่โควิดเลยเจ้าแบบมีคนเลย
เหรอ ปกติวันเสาร์อาทิตย์นี่คนจะเยอะไหม
มีเจ้าแต่ช่วงนี้แบบมีเลยเจ้าตั้งแต่โควิดมาเนี่ย
เนี่ย บรรดาพ่อค้าแม่ค้าก็แพ็คสินค้าเต็มกันหมดแล้วค่ะมีแต่สินค้าตอนนี้
คนซื้อ
ไม่มีคนซื้ออะตอนนี้
มาซื้อร้านแม่ทองใบทั้งลดทั้งแถมนะคะ ตลาดทุ่งเกวียนนะคะ มาซื้อเลยค่ะ
ค่ะ เนี่ยนะ
ซื้อก็จะลดจะแถมให้เหมือนกัน
ทั้งลดทั้งแถมนะคะ ช่วงนี้เป็นโควิด อาจจะได้หยุดกัน เพราะไม่มีใครมาช่วยซื้อเนาะ
แต่ยังไม่ได้คุยกันใช่ไหมว่าถ้าหากว่าไม่มีคนมาอย่างเงี้ยจะทำยังไงกัน
ก็ต้องหยุดอยู่ เพราะว่าในเจ้าของตลาดเขาสั่งให้บอกว่าคนไหนไปไม่ไหวก็หยุดเลย
ก็ให้หยุด
คนไหนอยู่ได้ก็ทยอยขายพวกนี้ไป
แล้วถ้าหากว่าหยุดกันแล้วส่วนใหญ่พ่อค้าแม่ค้าเขาไปขายกันที่ไหนอะคะ
ไม่ไปขายที่ไหนก็ไปหาของป่าอะไรพวกนี้แหละ
อืม
ของพวกนี้ก็มันเสียเราก็ทิ้งตอนนี้มันยังไม่เสียอยู่มันใหม่ๆอยู่
อืม
ก็ทยอยขายให้มันหมดก่อน แล้วก็ ค่อยไปหากบหาเขียดหาหน่อไม้
เออ
หามดแดงกันเนาะ
อืม
บางคนก็ไปหาปูหาปลาตามยถาชีวิตดั้งเดิม
ค่ะเจ้าของตลาดนี้เขาจะช่วยอะไรไหมคะ
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะช่วยอะไรเราก็ไปขอเมื่อวานเขายังไม่ได้ว่าอะไรเขาบอกให้หยุดก่อน
อืม
ถ้าหยุดเขาก็ เพราะว่าเขากลัวโควิดเขาบอกให้หยุดให้พักก่อน
อืมเขาให้ของให้หยุดตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
เมื่อวาน
เมื่อวานแต่ว่าของเราจะมีเหลือเยอะอยู่ก็เลยต้อง
ประชุมเมื่อวาน ของยังเยอะอยู่อย่างเนี้ยพวกนี้ก็เยอะเนี่ยค่ะ
อ๋อ ก็เลยต้องขายกัน
ค่ะเขาประชุมกันเมื่อวานเขาท่านก็เป็นห่วงพวกเราอยากให้พวกเราหยุดกัน
ต่อก่อน
แต่ว่าของมันมีเยอะอยู่ยังหยุดไม่ได้เนาะ
อืม อืม
จ้ะ
แก้ปัญหาจะได้เดี๋ยวนี้
อืม
ก็บอกให้ ประชาชนที่ขึ้นจากเชียงใหม่ลำปางมาแวะตลาดทุ่งเกวียนช่วยเหมาไปหน่อยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ที่นะอาหารสดนะคะเหลือเยอะมากนะคะตอนนี้
ตลาดมันเงียบเจ้า
เนี่ย เยอะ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 นะคะ
ก็เราจะขายถูกลดราคาให้เนาะทั้งลดทั้งแถมนะคะ
แวะเวียนมา <laughs>
มาร้านแม่ทองใบนะคะ จะลดทั้งลดทั้งแถมนะคะ
โอเค <laughs> ทุกร้านนะคะวันนี้ลด <laughs> ทุกร้านเลยนะคะวันนี้จะลด เนี่ยลดกันหมดแล้วค่ะนะคะตอนนี้เพราะว่า
ถ่ายดูป้ายที่เขียนไว้ก็ได้ค่ะลดราคากันค่ะ
เนี่ยนะคะ เนี่ยสินค้ายังมีอยู่เยอะนะคะ เนาะมีไหมป้ายที่ลดราคา
เนี่ยค่ะป้าย
นอกนะคะก็เงียบค่ะ ด้านนอกก็เงียบนะไม่ค่อยมีคนเลย ไม่มีคน นักท่องเที่ยวหายหมดเลยค่ะ